สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พบกับเราต้องลองอีกครั้งแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิปสำหรับคนที่ท้องผูกและอยากให้หน้าท้องยุบด้วยโยเกิร์ตกันค่ะ เรามาเตรียมของที่ต้องใช้กันเลยนะคะ มีอยู่ 3 อย่างค่ะ ให้เพื่อนๆทำตามได้เลยนะคะ ให้ทานตอนท้องว่างก่อนอาหารเช้าครึ่งชั่วโมงนะคะ สูตรนี้ถ้าทานทุกวันอาจทำให้ลดความอ้วนได้ค่ะ แต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ พร้อมกับการออกกำลังกายควบคู่กันไปด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ